กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกคู่ทุกคน สิเป็น FC อยู่ฝั่งลาวหรือว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะหรือว่าอยู่ต่างประเทศมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดอีกแล้วทุกคนเนาะ มาพบพ้อกับบ่าวศิลัดในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านของสาวโสดทุกคนเนาะก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนซึ่งบ่าวศิลัดนี่ก็มาหาเพิ่นเป็นมื้อแรกทุกคนเนาะ สำหรับสาวโสดผู้นี้ก็เป็นผู้จบผู้งามหรือว่าหน้าตาดีทุกคนเนาะเชื่อว่าหลายๆคนนี่ต้องถูกอกถูกใจเนาะอยากทำความรู้จักแน่นอนเนาะ ก็สิบ่หลายอย่าห่างทุกคนเนาะบางคนก็อยากเห็นแต่สิหาว่าบ่าวศิลัดนี่โม้ว่าซั่นซะเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็เข้าไปอบรมแล้วก็สัมภาษณ์นำกันเลยทุกคนเนาะ
เปิดภาพกลับมาพบกับพ่อกับผู้สาวโสดเนาะทุกคน
โดย
ทีมงานกับบุกมาถึงงาน
<laughs>
<laughs> สาวโสดเลยอ่ะโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ กับบ่ได้พ้อทางผู้สาวเพิ่นก็ดนนานนี่เนาะ FC อาจสิ FC ใหม่ก็ยังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นนะก็สิขออนุญาตให้ทางน้องเพิ่นแนะนำชื่อน้องล่ะเนาะ
ชื่อฟ้าเด้อ
ชื่อน้องฟ้า
โดย
อายุจักปีน้องล่ะ
22 ปี
อายุ22ปีโอ้ รู้สึกว่ามาเห็นรอบนี้อ่ะนะคือว่างามๆเนาะ
โดย
งามขึ้นกว่าเก่าบ่
อืองามกว่าเก่าว่าซั่นๆเนาะ เออ
โดย
งามกว่าเก่า ไปเฮ็ดจังมาเด้เดี๋ยวนี้เนาะ <laughs>
ไปเสริมดังมา ไปเฮ็ดงาม
โอ้ไป เฮ็ดงามมาเสริมดังมา
เออ จั่งพ้อจั่งว่างามขึ้นกว่าเก่าเนาะ
<laughs>
เออ
เออเนาะ
โดย
อายเอื้อยอยากถามว่าหลังจากที่เจ้าก็เปิดใจแล้วมาเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
มีหนุ่มๆเข้ามาทักทายอยู่บ่น้องล่ะ
ก็มีแต่ว่าแบบลมกันหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นก็เซา
โอ้หลาย
หายไป
หลายคนบ่
แชตหาก็บ่ตอบอีกแบบเงียบไปเลยหั้นนะ
อ๋อ <laughs> ผู้บ่าวนี่ว่าใจดำแต่ผู้สาวงามปานนี้ยังว่าแสนหาแล้วก็เงียบไปเลย
เนาะ
เราก็บ่เข้าใจคือกัน <chuckles>
อื มหลายคนบ่น้องล่ะ
เออ
ประมาณสองคนนี่แหละ
เจ้าเปิดใจสุดก่อนได้ผู้บ่าวประมาณสองคน
โดย
อ๋อคือว่าน้อยแท้ฮะคือว่าแจกไปหลายอยู่เนาะซาลาน้อยเนาะเจ้าแจกไปหลายอยู่วะข้อยก็แจกไปอยู่นะ
โดย แจกอยู่
แบบทัก พอทักมาแบบลงจริงๆจังๆหั้นนะประมาณสองคนแบบทักแล้วก็แบบหายทักหายทักหาย
อ๋อ อ๋อ คำว่าทักหายทักหายนี่
อืม
หลายเนาะถ้าว่าทักมาแล้วก็คุยจริงจังนี่หลายเนาะ
แม่น ประมาณ ประมาณหกคนเจ็ดคนนี่แหละ
โอ้
อื
ก็ถือว่าหลายอยู่
ถ้าลมแบบ
ม
โดนหน่อยหนึ่งหั้นนะแบบว่าสองคน
อืม
แล้วก็ลดเหลือคนหนึ่งแล้วก็หายไปเลยบัดนี้
เดี๋ยว อันนี้คือหายไปเลยว่าทั้งเบิดทั้งหกคนเลย
<chuckles> แม่น
โอ้ยเนาะก็บ่รู้สาเหตุว่าไปญ้อนหยังแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อื
ก็คือว่าแหละบางคนเพิ่นเข้ามาในการเข้ามานี่ก็บ่ได้มีแบบว่าจริงจงจริงจังอิหยังดอกบางคนเข้ามาทักทายอยากทำความรู้จักแบบนี้เนาะ
ม
อืมแต่ว่าก็คือบ่มีแล้วแม่นบ่
บ่มีบ่มีโสดสนิทเลยตอนนี้
บ่มี สนิทเลยโสดสนิทเลย
บ่มีคนลม
เออบ่มี
<chuckles> บ่มีคนลมพร้อม
อันถึกช่วงยามหนาวผัดผู้บ่าวก็ยังหายเนาะ
แม่น
จังว่าเฮ็ดใส่สาวโสดกะเดะกะด้อโอ๊ยเนาะ
หนาวกายหนาวใจเลยเนาะ
เออถ้าว่าหนาวใจอันหนาวใจยังหนาวกายยังไคเนาะอันนี้ว่าหนาวใจอีก <laughs> ก็ออกมาเปิดใจใหม่บ่น้องล่ะ
แม่น
คิดออกมา
อยากลองหาคนลมใหม่เบิ่ง
อ๋อมาหาคนลมใหม่ ออกมา
เปิดใจ
ในครั้งนี้ออกมาเปิดใจครั้งนี้นี่ต้องได้จำกัดอยู่บ่ต้องเอาอายุเท่าใดผู้บ่าวบัดนี้ค่ะ
บ่จำกัดคือเก่า <chuckles>
คือเก่า อ๋อ <chuckles> บ่จำกัด
ลมได้เบิด
โดยๆสิเป็นหนุ่มทางใดก็ลมได้เบิด
แม่น
อืมตอนที่ทางน้องเปิดใจ แรกๆนะหนุ่มทางใดน้องหล่ะเป็นพิเศษ
อยู่ไทย
อยู่ไทย
แม่น
เมืองนอกมีบ่อยู่อเมริกา
มีแล้วเพิ่นก็หายไปมี
อันก็ มีแล้วก็หายไปคือกันโอ
แม่น
้ คนงามปานนี้จะได้จะมาปล่อยให้หลุดมือเนาะคันข้อยเป็นผู้บ่าวนี่ข้อยคือสิบ่ให้ปล่อยหลุดมือเนาะ
บ้าก็ต้องถามเบิ่งก่อนว่าผู้สาวโสดมีเวลาให้ผู้บ่าวอยู่บ่
ก็นั่นแหละ
เออ
<chuckles>
เนาะ
มันต้องมีส่วนบ่
ก็
เออ
มีช่วงหนึ่งแบบว่าบ่ค่อยมีเวลาปานใดเวียกหลายแล้วเพิ่นก็
หั้นเด้นั่น
อ๋อ
แบบทักๆมาแล้วโทรมาแบบแล้วเพิ่นก็หายไปเลยหั้นนะแบบเราเวียกหลาย
อ่า
อืม
บ่มันก็ต้องมีที่มาที่ไปเนาะ
ช่วงหนึ่ง
คือช่วง
อือๆๆๆ
แต่ตอนนี้หั้นมีแล้วเพราะว่าเวียกบ่ค่อยหลาย
นั้นบ่ค่อยมีเวลานะ
โอ้
ถ้าว่าคนที่เคยลมเนาะที่ผ่านมาแล้วเพิ่นเห็นคลิปนี้จะเปิดใจใหม่แล้วเพิ่นสิกลับมาคุยอีกนี่จักสิว่าแนวใด
ก็ได้ บ่เป็นหยัง
ก็ได้อยู่เนาะ เพราะว่าการไปหั้นบ่ได้แบบว่าผิดเถียงหยังกันเนาะ
ก็
แม่น
เพียงแต่ว่าเวลาตอนนั้นยังบ่ค่อยมีปานใดเพิ่นว่า
อือๆๆๆ
<coughs> คือสาวฟ้านี่ยังบ่เคยสร้างครอบครัวแม่นบ่
บ่เคยบ่เคย
แต่ถ้าว่าคนที่สิเข้ามาแล้วเพิ่นอาจจะเคยมีเมียมาก่อนเดะ
บ่เป็นหยัง
หรือว่า ลูกติดเดะ
บ่มีปัญหา <chuckles> รับได้เบิด
รับได้เบิดเนาะ ย้านว่าต้องหาคนแบบว่าคนบ่เคยผ่านประสบการณ์คือกันประมาณนี้หั้นนะ ก็ได้อยู่เนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายก็ได้เนาะ
ได้
โดยๆๆแต่ในเรื่องแบบว่าการออกมาหาคู่จั่งซี้เนาะแบบ จั่งใดแบบพร้อมสละโสดบ่หรือว่าอยากได้คนลมซื่อซื่อ
แบบก็ลมกันไปก่อนหั้นแหละเพราะแบบพอเบิ่งใจกันไปหั้นนะเบิ่งกันไปกันมาแหละถ้าว่าถึงเวลาเหมาะสมก็ค่อยแต่งงาน
โอ
สร้างครอบครัว้เลยหั้นนะเรา
อือๆ
ต้องลมกันก่อนแม่นบ่ <chuckles>
โดยๆแม่นแต่ว่าในความพร้อมนี่ก็พร้อมอยู่เนาะ
พร้อมอยู่
แต่ก็เบิ่งก่อนว่าผู้ชายที่เข้ามาหาเรานี่เนาะจะเป็นแนวใด
แม่น
แล้วเพิ่นสิรับเราได้บ่หั้นนะ โดยๆความพร้อมเพิ่นก็มีอยู่ทุกคนเนาะ โดยๆๆแล้วปัจจุบันนี้ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดอยู่บ่
ปัจจุบันนี้บ่ อาชีพหลักก็คือ อั่นเฮ็ดเล็บเจล
เป็นร้านของตัวเองบ่
ร้านน้าสาวแต่ว่าไปเฮ็ดนำเพิ่นแล้วก็แบบแล้วก็มื้อใดที่มีงานหารับงานร้องเพลง
รับงานร้องเพลง
แม่น
เพลงในสไตล์แบบใด
สไตล์แบบงานดองออกงานดองแบบงานแต่งนี่นะแบบร้องเพ้ลงในงานแบบว่า
โอ อือๆๆ
อิเล็กโทนนะ
โอ้เป็นนักร้องพร้อมบ่นี่
แม่น
ป๊าดทุกคนเนาะ เพิ่นบ่ได้งามบ่ได้มีแบบว่างามอย่างเดียวเพิ่นมีความสามารถในการร้องเพลงนำทุกคนเนาะ
ร้องเพลงได้
อืม เคยไปอัดเทปอัดหยังลงอยู่บ่
เคยมีอยู่แต่ก็ประมาณ2 ปีแล้วแหละ
โอ้แต่ว่าเพลงยังอยู่ว่าตอนนี้อยู่ใน YouTube น่ะ
ยัง
ชื่อเพลงว่าจั่งใดใน YouTube
ชื่อเพลงว่าแอบฮักผัวเขา
แอบมักหัวเขา
<laughs>
ถือว่าหนุ่มๆเนาะอยาก ค้นเบิ่งฟังเสียงหั้นนะ โดยบ่ธรรมดาเด้อคนเนาะคือเพิ่นนี่เป็น
ใครอยากฟังก็เข้าไปฟังได้เลยชื่อเพลงแอบฮักผัวเขา
แต่ว่าในการลงน่ะเป็นเฟซ YouTube ของตัวเองบ่
ยูทูบของเอื้อย
ของเอื้อย
เอื้อยเราเป็นนักร้องเด้ ตัวอั่นเจ้าของเพลงของเก่าเขาเด้อหั้นเดะศิลครแก้วศรีปัญญา
อ้าวเอื้อยเจ้าบ่น่ะ
แม่น
เออ
นี่เรือนเรานี่นี่แหละเรือนเราเอ้
เอาช่างว่าทุกคนเนาะ
ยดวงดาวน้อยก็อยู่เทิงเจ้าเห็นบ่กี้นี่
ผู้นั้นน่ะบ่ผู้ย่างใส่แว่นหั้นใด
แม่นดวงดาวน้อยเด้อนะ แม่น
เอ
ดวงดาวน้อยแดนสวรรค์
อ ป๊าทุกคนเนาะไปเอามา <laughs> อยู่นี่เนาะก็คิดว่าเป็นคนแถวไกลๆพู้นใด บ้านใกล้เรือนเคียงทุกคน
แบบอันเป็นคนไกลแต่ว่ามาอยู่เซโนแบบว่าเอื้อยดาวก็มาตั้งแต่จำพร
อืม
เอื้อยเราก็อยู่ท่าแขกแล้วมาเช่าเรือนอยู่นี่อันนี้หาเรือน้เช่า
โอ โดยๆโอ้โอ้โดยเข้าใจแล้วทุกคนเนาะ
ก็เดี๋ยวว่าสิบ่รู้ซะดอกว่าบ่เห็นทัก <laughs>
อืม <laughs> อะทุกคนเนาะอันนี้คือเพิ่นก็ในความสามารถของเพิ่นเนาะปัจจุบันนี้ก็เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดหยังเกาะเฮ็ดเจลเนาะ
เฮ็ดเล็บเจลเปิดร้านเฮ็ดนำน้าสาว
เฮ็ดเล็บเจลเนาะ อืม โดยๆในช่วงก่อนเนาะตั้งแต่เปิดใจช่วงก่อนนะเคยมีหนุ่มมาหาอยู่บ่
มาหาบ่
แม่น
บ่เคย
แบบนัดเจอกันได้ซะมีอยู่บ่
ถ้าเจอกันก็บ่เคย
ลมกับหนุ่มโสดตอนนั้นน่ะจะมักจะเจอคนแบบมีนิสัยแบบใดแหน่นะ
นิสัยแบบว่าแบบ มีคนหนึ่งแบบว่าจู้จี้จุกจิกแรงแบบว่าแบบเฮ็ดหยังแบบเราบอกว่าคาเวียกคาเวียกก็ยังแบบโทรนำๆๆๆแต่ก็
โอ
บ่มัก <chuckles>
้ เป็นคนไทยบ่
แม่นคนไทย
อืมแต่ส่วนมากคนลมน่ะน่าจะแม่นแต่คนไทยเนาะ
แม่น
เคยมีบ่คนลาวเราลม
บ่เคย
อืม
ที่ทักมาบ่เคย
โดยๆว่าแต่เนาะทางสาวฟ้ากับผู้จบผู้งามนี่ น่าจะมีเนาะสเปกแบบว่าเห็นแล้ว ตายโตแบบเห็นแล้วมักในใจนี่มีบ่
สำหรับเราอะบ่มีแต่สเปกแบบอยู่กับไผแล้วสบายใจแบบว่ารู้สึกดีแล้วเรา บ่มีสเปกเลย
บ่มีเลยบ่
เออ <chuckles> เป็นคนแบบบ่มีสเปก
ป๊า ด เป็นไปได้จักคนเนาะ ย้านว่าคือเราก็ คันสิเว้าเนาะคันว่าคือเราเบิ่งตัวนี้คือเราก็ผู้จบผู้งามแต่ว่าต้องเลือกว่าแบบ หน้าตาหล่อแบบนี้หั้นนะหล่อสูงยาวเขาดีประมาณนี้หั้นนะ
ก็พอเบิ่งแบบว่าพอไปวัดไปวา
คันเว้าตรงๆก็เราเบิ่งแล้วแบบ สะอาดหูสะอาดตาเนาะ
แม่น
ประมาณนี้เนาะ โดยๆๆ <coughs> แล้วบุคลิกการแต่งตัวแต่งกายเพิ่นเดะซะ
บุคลิกการแต่งตัวบ่ ก็ธรรมดาเดะ บ่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้ปานใด
ตามเพิ่นสะดวกแม่นบ่
แม่น ตามเพิ่นสะดวกเลย แต่ว่าต้องให้แบบแต่งตัวแบบว่าเหมาะสมกับสถานการณ์หั้นนะ
อืม เอาง่ายๆคือเอาสะอาดไว้ก่อนเนาะ
<chuckles> แม่น
สะอาดงามหูงามตาไว้ก่อนเนาะ โอ้โดยๆๆถ้าเจอผู้ชายที่แบบว่าแบบกินเหล้ากินเบียร์ประมาณนี้หั้นนะเพิ่นเจ้าสิรับได้อยู่บ่
กินเหล้ากินเบียร์ คันดุก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าโดนโดนกินเทื่อหนึ่งแบบพอกับหมู่กับเพื่อนสังสรรค์งานนั้นก็ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้
อ๋อเพิ่นผ่อนเพิ่นนั่นอยู่ทุกคนเนาะ
แต่ว่าคุมื้อคุมื้อก็บ่ไหวเดะ
<coughs> แน่นอนเนาะบ่มีไผไหวถ้าเรากินคุมื้อเพิ่นก็สิบ่ไหวคือกันแหละเนาะ
<chuckles> แม่น
ก็ให้คิดซะว่าเอาหยังเขาเอิ้นหยังเกาะเอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนี้หั้นเนาะ
แม่น
คนสูบยาเดะ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ย้านว่าแพ้ควันยงควันยาบ่ได้แพ้เนาะ
บ่ ได้ แต่ว่าอย่ามาสูบใกล้ได้ คันสูบแล้วต้องไปสูบบ่อนอื่น เพราะว่า
อืม
ขิว
โอ้ได้อยู่แต่ก็เวลาจะสูบอาจจะย่างออกไปเนาะ
<chuckles> แม่น
เอาย่างห่างหมู่ประมาณนี้เนาะ
แม่น
หรือว่าห่างตัวเราก็ได้หั้นนะ
แต่บ่ได้ร้ายคันสูบยา
แล้วก็
แต่ว่าอย่าสูบใกล้
อืม โอ้
ขิว <chuckles>
แม่นๆก็ยังดีอยู่เนาะย้านว่าคิวแล้วเอ้ยบ่มักย้านว่าบ่เอาเลยย้านว่า
<chuckles> บ่ถึงขนาดนั้น
อืมถ้าเกิดว่าเนาะได้ลมกันแล้วกับไผสักคนหนึ่งเนาะแล้วถึงขั้นว่าต่างคนต่างมักต่างมีใจให้กันนะแบบว่าแล้วเพิ่นนี่สิมาขอให้ไปอยู่นำนี่เดะซะ
ก็ได้บ่มีปัญหา แต่ว่า
ไปอยู่
ต้องท่าเวลาก่อนได้ว่า 3 เดือน 6 เดือน เพราะว่าเราสิได้เคลียร์กับพ่อแม่เราก่อนหั้นนะ เว้ากับพ่อแม่เราก่อน
อืมโดยๆก็แน่นอนตัวนี้เนาะแต่คือความหมายอนาคตนี่ก็เราสามารถไปอยู่นำสามีได้แม่นบ่ไปอยู่ปักหลักเลยได้บ่
ได้ ได้ แต่ว่าต้องได้เที่ยวไปเที่ยวมาหาพ่อแม่เดะ
แม่นอาจจะไปอยู่นำเพิ่นแต่โดนๆแบบมาเยี่ยมพ่อแม่จั่งซี้นะ
แม่นเดือนประมาณ2-3 เดือนเทื่อหนึ่งก็ยังดี เดือนละเทื่อก็ยังดีหั้นนะ
อืมโดยๆๆก็ถือว่าสามารถแต่งงานออกเรือนได้เนาะ
แม่น
<coughs> และปัจจุบันนี้ก็คือจั่งใดแบบผู้บ่าวแถวใกล้บ่หรือแถวนี้นะแบบนำเฟซนำหยังบ่มีไผเข้ามาจีบเลยบ่
บ่มี
บ่มีสักคนเลยบ่
ก็มีอยู่แบบว่าพวกเด็กน้อยทักมาหยอกทักมาหยัง เราบ่มัก
ผู้บ่าวรุ่นน้อย
แม่น
<laughs> ว่า
แล้วก็ บ่ได้ค่อยวนนำ
โอ
บ่มักเด็กน้อย
้ ในใจเนาะถ้าว่าอยากมีแฟนสักคนนี่ทางสาวฟ้านี่คิดว่าอยากได้ทางใดหลายกว่าในใจน่ะนะคิดไว้ในใจนี่นะ
ในใจบ่
แม่น
คนไทย
อยากได้คนไทยแม่นบ่
คนไทยแหละ คนใดก็ได้นะ คะแนนเบิ่งแยงเราได้ <chuckles>
<laughs> โดยๆๆทุกคนเนาะก็แน่นอนอันหลักๆคือกันในการแบบค้นหาคู่เนาะสาวลาวนี่ส่วนหลายก็ส่วนมากแม่นจะมีแต่หนุ่มไทยเนาะ แต่หนุ่มไทยก็คือว่าแหละบางคนเข้ามาก็บางคนก็นิสัยดีเนาะ บางคนก็อาจจะนิสัยบ่ดีบ่ว่าหนุ่มไทยหรือสาวลาวเราก็คือกันเนาะ มันก็อยากเป็นคือกันหั้นแหละ ในการคุยเนาะ ก่อนถึงขั้นว่าสิมาเป็นชู้เป็นแฟนเนาะ สิทำความรู้จักหรือว่าคุยกันประมาณ จักเดือน
เว้าว่าลมกันก่อนสิเป็นแฟนน่ะบ่ บ่ฮอดเดือนก็ได้
บ่
คะแนนแบบว่าลมแล้วเข้าใจกันก่อน
โอ
จึงมาเป็นแฟน
้ คือบ่จำเป็นต้องว่าต้องหาเวลาโดนเนาะ ถามว่าผู้ใดเข้ามาแล้วเฮ็ดให้เรานี่สบายใจไวก็ได้คบหาไวเนาะ
แม่น
ถ้าได้คบกันแล้วพร้อมเปิดโตบ่ เปิดโตแฟนนี่
เบิ่งระยะเวลาก่อน
เบิ่งกันบ่
<chuckles>
เบิ่งว่าเรานี่สิมั่นใจกับเพิ่นส่ำใดเพิ่นสิมั่นใจกับเราส่ำนี้แม่นบ่
แม่น ย้านถูกตั๋ว <chuckles>
แบบเราเปิดไปปึ๊บเพิ่นตื่นมาเช้ามาเอ้าต่างคนต่างแบบว่าเลิกรากันประมาณนี้เนาะ
<chuckles>
มันก็สิ
แล้วก็แบบว่าย้านเขามีลูกมีเมียแบบมาตั๋วเราหั้นนะ
ก็เบิ่งตามสถานการณ์หรือว่าระยะเวลาเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด ทุกคนเนาะก็คือเพิ่นก็มาเปิดใจเป็นครั้งที่สองบ่นี่
แม่น ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเปิดสู่ก่อนก็คนลมก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ถึงขั้นแบบว่าคบหาเนาะ เป็นชู้เป็นแฟนหั้นนะ
ลม
ลมกับคนก่อนน่ะโดนปานใดจั่งว่าเพิ่นจั่งเงียบไปนะ
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
ประมาณเดือนหนึ่ง ก็คือเงียบไปเลย
เดือนหนึ่งเดือนปลาย
เคยได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นอยู่บ่
บ่เคย มีแต่ลมกันโทรศัพท์ ลมกันทางโทรศัพท์
แช ตข้อความอย่างเดียวบ่ ย้านว่า
แล้วก็วิดีโอคอล
วิดีโอคอล
เห็นแต่หน้าแบบว่าทางอันนั้นบ่เคยเห็นหน้าตัวจริงหั้นนะ
โอ
ทางค้อล วิดีโอคอล
โดยๆๆๆ เคยแต่แบบนี้แต่ว่า ในการลมเนาะทางสาวฟ้าแบบสะดวกแบบว่าให้ ระหว่างการแชตข้อความบ่หรือว่าโทรมานี่นะสะดวกในส่วนใดเจ้า
ประมาณคันว่าตอนวันนี่เราเฮ็ดเวียกแล้วเราบ่สะดวกปานใด มีแต่คันแชตแล้วได้ แต่ว่าโทรอะโทรกลางคืนเอา เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเดะกลางคืน แล้วเวียกแล้วก็โทรได้
โดยๆๆถามให้เพราะว่าบางคนนี่เว้าตรงๆเนาะหนุ่มโสดส่วนหลายมีแต่อยากโทรเนาะส่วนหลาย อยากโทรแล้วอยากเปิดกล้องหรือว่าคอลวิดีโอเนาะ ก็อยากให้เข้าใจในช่วงกลางวันนี่
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกเนาะก็เน้นข้อความก่อนเนาะ
แล้วก็คันว่ามื้อใดออกงานก็ไปแบบไปงานแต่งงานหยังหั้นนะ เราไปกลางคืนก็โทร
อืม
บ่ค่อยได้ปานใด เพราะว่าเราคาเวียกร้องเพลงเดะ
โดย ถ้าเจอผู้ชายแบบขี้หึงขี้หวงนี่โอเคอยู่บ่
หึงก็หึงให้พอประมาณแบบว่าบ่ให้เกินแบบว่าบ่ให้หวงหลายมันสิแบบกลายเป็นรำคาญหั้นน่ะ
สำหรับเจ้า แบบว่าไปไสก็บ่ได้เนาะ
แม่น
ไปหาหมู่ก็บ่ได้หลังจากที่ผ่านมาเคยไปเล่นนำหมู่นำคู่บัดพอมีแฟนแฟนบ่ให้ไปเนาะ มันก็สิเป็นการแบบอึดอัดแล้วก็เฮ็ดให้แบบ ใจผู้หญิงบ่มักส่วนหลายเนาะ แต่สำหรับส่วนตัวสาวฟ้านี่เป็นคนมักหึงมักหวงอยู่บ่
อิหยังเกาะ
สำหรับตัวเจ้าเป็นคนที่มักขี้หึงขี้หวงอยู่บ่
ก็ธรรมดาใด
ธรรมดาบ่
แม่น
แต่ว่าได้เป็น
แบบเราเข้าใจเขาแบบเขาบอกว่าไปไสไปไสเราก็เข้าใจแต่ว่าแบบอย่าตั๋ว <chuckles>
ถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นตั๋วจับได้ครั้งหนึ่งนี่ เลิกเลยบ่หรือว่าให้โอกาส
ก็เบิ่งตามสถานการณ์ก่อน
ตามสถานการณ์อีกแล้วเนาะ
<laughs>
ว่ามันสิร้ายแรงบ่เนาะ
แม่นว่ามันสิร้ายแรงหรือว่า
พอให้อภัยบ่
พอให้อภัย
ทุกคนเนาะคือเพิ่นเว้ามาก็มีเหตุผลเด้อทุกคนเนาะบ่แม่นว่าเห็นปุ๊บนี่ สิใช้อารมณ์โอ๊ยบ่มักเลิกกันจั่งซี้บ่แม่นเนาะเพิ่นก็เบิ่งว่าเหตุผลที่ว่าตั๋วเรานี่เป็นเพราะหยังแล้วตั๋วไปหยังเนาะมันร้ายแรงบ่เนาะ
อืม
โดยๆเอ้าจั่งใดก็ฝากหนุ่มๆเนาะลองเข้ามาโอ้ลมลองเบิ่งก็สิได้รู้หลายๆเรื่องอยู่ดอกเกี่ยวกับสาวโสดคนนี้เนาะแต่ทางติดต่อได้มีหยังแหน่ให้หนุ่มๆเพิ่นนี่
มีแต่ LINE
LINE อย่างเดียวบ่
แม่น
เป็นแอปเป็นหยังเป็นเบอร์โทรนี่
แอป ก็ได้
แอปได้อยู่เนาะแต่ว่าเฟซนี่บ่ได้แม่นบ่
ได้ เฟซเราบ่ค่อยได้เล่นปานใด
โอ้บ่สะดวกเนาะ
แม่น
บ่สะดวกลิ้นบ่ค่อยได้ลิ้นก็ บ่แจกทุกคนถ้าแจกไปก็ถ้าบ่ได้แจกไปคือเก่าเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้คุยบ่ได้ลมกันเนาะ
ส่วนหลายเล่นแต่ TikTok แล้วก็ LINE แล้วก็แอป <chuckles>
มี TikTok อีก
มี
TikTok ชื่อจั่งใด TikTok
ชื่ออันจักอิหยังแหละเราบ่ได้ตั้งชื่อเราเอง
เอ้า เอาไผตั้งให้ซะ
แบบตั้งแบบชื่อแบบว่าชื่อแบบคำคมหรืออิหยังหั้นนะ <chuckles>
อ๋อ ย้านว่าเพื่อให้หนุ่มๆเพิ่นเข้าไปกดติดตามให้หั้นนะ
จักอิหยังแหละแล้วสิบอก <chuckles>
โดย ก็บ่เป็นหยังเนาะถ้าว่าบางคนเนาะอยากรู้ TikTok เพิ่นก็เพิ่นมี LINE ให้อยู่เนาะ แชตเอาก็ได้ทุกคนได้แชตหาทาง LINE เพิ่นก็สิบอกให้ดอกชื่อ TikTok บางคนอยากติดตามให้หั้นนะ เอ้าปิดท้ายนี้เนาะว่าเจ้ามีหยังสิฝากให้หนุ่มๆบ่ที่เบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้หั้นนะ ผู้ที่สิเข้ามาลมเจ้านี่
<chuckles> ก็อยากให้มาลมด้วยความ
อืมมาจิ้มให้ดี
จริงใจ ซื่อสัตย์ต่อกัน
จริงใจซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันเนาะ
แม่น <chuckles> เว้าบ่ค่อยเป็นปานใด <chuckles> คนขี้อาย
เจ้า บ่ค่อยเป็น เวลาลมผู้บ่าวนี่ผู้บ่าวเว้านำบ่ทันบ่จักบ่
โดย
<laughs>
<chuckles>
จั่งใดก็แล้วแต่ทุกคนก็เข้ามาโอ้มาลมลองเบิ่งเนาะก็สิได้รู้ดอกเนาะ
โดย
โดยก็
อืม
ปิดท้ายนี้ก็ขอให้ทางสาวฟ้าเนาะ สมฮักสมหวังเนาะกับคนที่ดีพร้อมว่าซั่นซะ
โดยแม่น
แล้วคนที่แบบว่าพร้อมที่จะทุ่มเทแล้วก็ ฮักเพียงเจ้าคนเดียวประมาณนี้นะเนาะ
แม่น
ทางเราก็คือสิบ่มีหยังหลายก็สิได้ขอจบคลิปพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ
โดย
โดยๆเอาสบายดี
สบายดี
สบายดีเด้
สบายด
อ
ี
สบาย <chuckles>
<laughs>